คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูงานหล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับจะพาท่านผู้ชมมาดูงานหล่อเสาสะพาน ในลำน้ำโขงเสาใหญ่เสายักษ์นะครับอันนี้จะอยู่ฝั่งประเทศไทยนะครับที่มองเห็นนี้นะครับ ก็ตัวเสาก็หล่อขึ้นมาได้2ท่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ค่อยหล่อขึ้นไปขึ้นไปนะครับ นี่นะครับเสาต้นแรกเลยสำหรับฝั่งประเทศไทยกำลัง เริ่มหล่อขึ้นมาได้ สองบล็อกสองขั้นสองข้อแล้วนะครับ มองไกลๆก็ฐานก็ใหญ่โตมโหฬารเลยมาทางนี้ ต้นที่สองก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับเขากำลังผูกเหล็กผูกอะไรอยู่ในใต้ในวง อะไรเขาเรียกสเกิร์ตนะครับทำเป็นสเกิร์ตล้อมรอบเสาเข็มแล้วก็ผูกเหล็กผูกอะไรแล้วก็เทเสาขึ้นมานะครับ สำหรับตัวอยู่ที่ปลายสะพานนี้นะครับกำลังดำเนินการอยู่ แต่น่าเป็นห่วงนี้นะครับต้นตรงนี้นะครับกำลังน้ำโขงแท้ๆเลยกำลังกลับมาดำเนินการอีกแล้วนะครับฝั่งลาวนะครับ ถัดไปตรงนู้นเขาก็ ตรงที่มองเห็นที่เป็นรูปวงกลมแล้วนะครับท่านผู้ชมที่มี เสาโดเดขึ้นมาแหละเขากำลัง เขาเทเสาเทฐานเรียบร้อยแล้วนะครับเทฐาน มีเหล็กมีอะไรโผล่ขึ้นมาเหมือนกับฝั่งประเทศไทยเมื่อกี้นะครับแต่มันมองไม่เห็นเฉยๆนะครับ โน่นตรงโน้นนะครับของฝั่งลาว งานฝั่งประเทศลาว แต่ว่าน่าเป็นห่วงต้นนี้ครับท่านผู้ชมกำลังจะเริ่มดำเนินการ เอามาเจาะเทเสาเข็มอีกรอบหนึ่งนะครับ เที่ยวที่แล้วเจาะไปได้ประมาณครึ่งๆกลางๆได้ เสาทั้งเสาเข็มทั้งหมดมันมี12ต้นหรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับในลำน้ำโขงตรง ต้นนี้นะ ก็ต้องกลับมาเจาะใหม่แต่ว่าของฝั่งประเทศไทยนี้ ที่มองตรงนี้ก็กำลังดำเนินการหล่อแล้วนะครับเสาใหญ่เสายักษ์ครับท่านผู้ชม ต้นนี้น่าจะ ปีใหม่น่าจะเสร็จนะครับ ปีใหม่เสร็จก็มาต่อ แต่ไม่ต่อแล้วเขาก็ต้องทำต่อเขาก็ยังดำเนินการอยู่เขากำลังทำอยู่ต้นนี้นะครับ ทำไปก็น่าจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำโขง ปีใหม่เช่นเดียวกัน นี่ ของฝั่งประเทศลาว <laughs> ยังเป็นฐานเจาะอยู่นะครับ ต้นไกลๆตรงโน้นที่มองเห็นวงกลมนั่นก็จะเขาเทเรียบร้อยแล้วนะครับฐานเขามีเหล็กมีอะไรเหมือนกับฝั่งเมื่อกี้ฝั่งของประเทศไทยเมื่อกี้อย่างที่บ่าวบึงกาฬได้พูดให้ฟังนะครับน้ำโขงช่วงนี้ก็ลดเยอะ ทำงานได้นะครับท่านผู้ชม น้ำโขงสีเขียวแล้วนะครับไม่มีขุ่นตะกอนอะไรน้ำโขง ไหลลงมาจากภูจากเขาแท้ๆเลยเที่ยวนี้นะครับไม่มีไหลลงมาจาก ที่พื้นที่ ที่ราบพื้นที่ทำไร่ทำนามีขุ่นตะกอนขุ่นข้นเหมือนกับหน้าฝนนะครับหน้านี้ไหลลงมาจากโน้นนะครับไหนอะทิเบตหิมะอะไรไหลลงมานะครับ ภาพล่าสุดๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับนู่นเลย ลาวก็กำลังทำกันอยู่นะครับสองต้น นะครับลำน้ำโขง ฝั่งประเทศไทยก็สองต้นนะครับ แต่เอาไว้ไม่เกินมีนาเมษาก็คงโผล่ขึ้นมาหมดทั้งสี่ต้นนี้นะครับ เสาสะพานในลำน้ำโขงเป็นเสาใหญ่นะครับเสาใหญ่มากๆเลย มันจะเป็นสะพานแขวนนะครับสะพานแขวน การหล่อ ถ้าตามหลักการทั่วไปแล้วเขาก็ไม่ได้มีนั่งร้านนั่งอะไรมาหล่อนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะหล่อมาจากโรงงานเลย หล่อแล้วก็ขึ้นรถใส่รถมาประกอบ เสาเสร็จเมื่อไหร่ก็เท่ากับงานเสร็จคงสั่ง ให้โรงงานเตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับตัวสะพานนะครับประกอบกัน ตรงลำน้ำโขงเลยนะครับไม่ต้องมานั่งร้านเหมือนกับสองฝั่งบนพื้นดินนะพื้นดินมาเทตรงนี้ นะครับมาทำตรงนี้เลย แต่ว่าถ้าหล่อมาจากโรงงานก็จะสิ้นเปลืองงบประมาณถ้ามาหล่อนี้ก็จะไม่สิ้นเปลืองงบประมาณนะครับแต่ก็จำเป็นต้องหล่อมาจากโรงงานนะครับสำหรับในลำน้ำนะ ที่ไหนๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นนะครับ โอ้ ถ้าผู้รับเหมาเจ้านี้มาทำนั่งร้าน เอาเนี้ยบ่าเมืองการก็โอ้โห คงจะเหลือเชื่อเลยนะครับคงไม่มีนะครับ ที่มองเห็นที่ไหนๆมามีแต่ยกมาประกอบกันทั้งนั้นเลยนะครับ เสาต้นใหญ่เป็นสะพานขึงนะครับขึงลวด ลงทั้งสองข้างเพื่อความแข็งแรงของตัวสะพานนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นี่ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ โผล่ขึ้นมาให้ดูได้ชมกันนะครับ ทำมาแล้วสองท่อนนะครับที่มองเห็นนะครับ ที่ขาวๆก็จะเป็นซีเมนต์นั่นนะครับ โผล่ขึ้นมาสองบล็อกสองท่อนแล้วนะครับ ตัวเสาปลายสะพานก็ กำลังคนงานก็กำลังดำเนินการของเขาอยู่นะครับ เอายังไงก็ขอติดตามไปนะครับบ่าวบึงกาฬก็จะรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ มาอีกรอบหนึ่งก็น่าจะ ตรงนี้น่าจะเสร็จแล้วล่ะนะครับ อีกหน่อยก็คงจะเอารถมาเจาะแล้วนะครับ รถก็อยู่บนฝั่งโน้นนะครับสูงๆยาวๆโน้นนะครับ ตัวเจาะ ฝั่งลาวยังเจาะอยู่หลุมหนึ่งนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังเจาะอีกหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งก็ เท ฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ฐานนี้นี่หลุมนี้ ริมฝั่งเทฐาน มีเหล็กมีอะไรขึ้นมาโผล่ขึ้นมาแล้ว แต่มันมองไม่เห็นเฉยๆนะครับ อ้าวยังไงก็เอาใจช่วยนะครับ ก็คงเสร็จตามสัญญาเขาเลยไม่เสร็จก็คงไม่ได้นะครับ น้ำโขงช่วงนี้ก็แห้งพอที่จะทำงานได้ มีนาเมษาก็ยังทำได้อยู่ถ้าพฤษภาไปนี่ก็น้ำก็เริ่มมา ก็คงต้องรีบเร่งในช่วงนี้นะครับ ถ้าไม่รีบเร่งช่วงนี้ก็ไม่ทัน พอพฤษภามาก็เหลือแต่เอาตัวสะพานมาประกอบ น้ำมาก็ไม่มีปัญหานะครับ ใช้เรือใช้บัคใช้โบ๊ทเอา ขนลงแล้วก็ยกขึ้นก็ประกอบข้างบนโอเคเลยนะครับ แต่จะลำบากหน่อยนะช่วงนี้นะครับทำ เสา เราผู้นักดูนักชมก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ คนทำก็ทำไป คนดูก็ดูไปนะครับ ก็แต่เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วย ให้เสร็จเร็วๆนะครับ จะได้ข้ามฝั่งโขง โดย ขับรถข้ามไปฝั่งประเทศลาวนะครับ มองลายลำน้ำโขงแล้วก็จะอดมอง ทิวทัศน์อันสวยงามฝั่งประเทศลาวไม่ได้นะครับโน่นภูเขาเขียวชอุ่มนะครับท่านผู้ชม ภูเขาควาย ฝั่งประเทศลาวสวยงามมากๆเลยสะพานตรงนี้มีด้านหลังสวยงามถ้ามองจากประเทศไทยไปนะจะมีภูเขาเขียวชอุ่ม ตลอดทั้งปีภูเขาควายโน่นนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยเอาไว้พบกัน คลิปต่อไป